สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoNexus Reviews วันนี้ เราจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับสุดยอดยนตรกรรมระดับเรือธงจากเยอรมนีที่เต็มไปด้วยความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่เหนือชั้นนี่คือ 2026 BMW 750Li Limousine รถซีดานหรูที่ถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ และความสะดวกสบายระดับสูงสุด ให้กับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่สง่างามภายในที่หรูหราเหนือระดับไปจนถึงเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลัง ทุกองค์ประกอบถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้เป็นที่สุดของรถซีดานระดับพรีเมียม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน 2026 BMW 750Li Limousine มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตาในทุกมุมมองด้านหน้ารถมาพร้อมกระจังหน้าแบบไตคู่ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW ดีไซน์ใหม่ถูกขยายให้กว้าง และดูสง่างามมากยิ่งขึ้นไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวพร้อมเส้น Daytime Running Light แบบ Signature ให้ความรู้สึกดุดันและล้ำยุคกันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูมีมิติและรับกับตัวถังอย่างลงตัวช่องดักอากาศขนาดใหญ่ด้านล่างช่วยเพิ่มความสปอร์ตและการไหลเวียนของอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวถังด้านข้างยาว และเพรียวตามสไตล์ลิมูซีน พร้อมเส้นสายที่คมชัดไล่จากด้านหน้าไปจนถึงท้ายรถอย่างสง่างาม ล้ออลลอยแบบหลายก้านเคลือบโครเมียมขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความหรูหราให้ตัวรถยิ่งขึ้นเมื่อมองจากมุม 90 องศาด้านข้างเราจะเห็นความยาวและความสมดุลของตัวถังที่ลงตัวมากบ่งบอกถึงความหรูหราในทุกเส้นสายด้านท้ายของรถ 2026 BMW 750Li Limousine ก็โดดเด่นไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาวพาดเต็มความกว้างให้ความรู้สึกหรูหราแบบโมเดิร์นกันชนท้ายพร้อมดีไซน์ปลายท่อไอเสียคู่ทรงเหลี่ยมเพิ่มความสปอร์ตและความสมบูรณ์แบบให้กับภาพรวมของตัวรถทุกองค์ประกอบภายนอกถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนภาพลักษณ์ของผู้นำอย่างแท้จริง มาถึงจุดที่หลายคนอยากรู้กันมากที่สุดนั่นคือภายในห้องโดยสารของ 2026 BMW 750Li Limousine ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นจุดที่ BMW ยกระดับมาตรฐานความหรูหราไปอีกขั้นทันทีที่เปิดประตูเข้าไปจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความพรีเมียมตั้งแต่พื้นพรมไปจนถึงหลังคาวัสดุทุกจุดถูกเลือกใช้หนังแท้คุณภาพสูงพร้อม การเดินตะเข็บละเอียดประณีตตกแต่งด้วยอลูมิเนียมและไม้จริงเพิ่มความหรูหราในทุกสัมผัส บริเวณแดชบอร์ดมาพร้อมหน้าจอดิจิทัลความละเอียดสูงเต็มรูปแบบผสานกับจอกลางขนาดใหญ่สำหรับระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ออกแบบให้เชื่อมต่อกับผู้ขับได้อย่างลงตัวระบบ iDrive รุ่นล่าสุดตอบสนองไวใช้งานง่าย และรองรับการสั่งงานด้วยเสียงหน้าจอ มีการแสดงผลที่คมชัดพร้อมระบบนำทางแบบ3มิติที่ลื่นไหล และแม่นยำพวงมาลัยหุ้มหนังแท้แบบมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ที่ใช้งานได้สะดวกโดยไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยเพิ่มความปลอดภัย และความสะดวกสบายในการขับขี่ เบาะนั่งคู่หน้าสามารถปรับได้หลายทิศทางด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบนวดระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อน เพื่อความสบายสูงสุดในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะไกลผู้ขับและผู้โดยสารจะได้รับประสบการณ์ที่เหนือระดับด้านหลังของห้องโดยสารซึ่งเป็นจุดสำคัญของรถลิมูซีนก็หรูหราไม่แพ้กันเบาะหลังแบบ Executive Lounge มอบพื้นที่กว้างขวางปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้ามีที่พักเท้าระบบนวดในตัวและหน้าจอส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารด้านหลังระบบแสงไฟภายในแบบ Ambient Light สามารถปรับสีได้หลากหลาย เพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายหรือหรูหราได้ตามต้องการ ในส่วนของเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย BMW จัดเต็มมาให้แบบไม่มีกัก 2026 BMW 750Li Limousine มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนน และจักรยานระบบกล้องรอบคัน 360 องศาและระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถจอดรถได้เอง โดยไม่ต้องแตะพวงมาลัยเลยเพิ่มความสะดวกและความมั่นใจให้กับผู้ขับในทุกสถานการณ์ พูดถึงสมรรถนะกันบ้างรถคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์แบบ V8 Turbo คู่ให้กำลังสูงสุดที่น่าทึ่งเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาไม่กี่วินาทีระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำงานได้อย่างนุ่มนวลและฉลาดระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ของ BMW ทำให้การยึดเกาะถนนเป็นไปอย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นสภาพถนนแบบไหนการขับขี่ให้ความรู้สึกทั้งนุ่มนวลและทรงพลังในเวลาเดียวกันเหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องการความสบายและคนที่อยากได้ความเร้าใจในการขับ ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Air Suspension ช่วยให้ตัวรถปรับระดับความสูงได้อัตโนมัติเพิ่มความนุ่มนวลเมื่อต้องวิ่งบนถนนขรุขระและให้ความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูงการเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีเยี่ยมแทบจะไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอกเลยทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างเงียบสงบเหมือนนั่งอยู่ในห้องรับรองสุดหรู สำหรับราคานั้น 2026 BMW 750Li Limousine วางตำแหน่งเป็นรถซีดานเรือธงสุดหรูราคาจำหน่ายจะอยู่ในระดับไฮเอนด์ตามมาตรฐานของ BMW โดยราคาเปิดตัวในตลาดโลกคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 130,000 ถึง 150,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเมื่อรวมภาษีนำเข้าและอุปกรณ์เสริมในบางประเทศแล้วอาจสูงขึ้นอีก แต่ต้องบอกเลยว่าราคาเท่านี้ถือว่าสมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับทั้งเทคโนโลยีขั้นสูงความสะดวกสบายระดับสูงสุดและภาพลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความสำเร็จอย่างแท้จริง 2026 BMW 750Li Limousine ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหรูหราความทันสมัย และความภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าของไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับหรือผู้โดยสารทุกวินาทีที่อยู่ในรถคันนี้ จะเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจและยากจะลืม ก่อนจะจบคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมจนจบขอบคุณมากจริง ๆ ที่ติดตาม AutoNexus Reviews ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ หรืออยากอัปเดตข้อมูลรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ กดเลยไม่ต้องคิดเยอะเดี๋ยวรถหรูจะมาถึงหน้าบ้านแบบไม่รู้ตัว55แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ